คนเราเกิดมาเนาะมันก็จะมีเรื่องของกายกับใจ เป็นของคู่กัน ทำงานร่วมกัน คนคนหนึ่งอ่ะจะ เขาเรียกว่า มีความรู้สึกสามารถใช้กายทำงานได้ ก็ต้องอาศัยใจกำลังของใจ กำลังของความคิดที่จะมาสร้างสรรค์แล้วก็ทำอะไรบางสิ่งอ่ะที่ที่เราอยากจะทำมัน อย่างเช่น บางคนใช้ แรงขับเคลื่อนจากครอบครัวจากลูกจาก คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองก็จะรู้สึกว่าเวลาเราทำประโยชน์อะไรพวกนี้ทำไมเราถึงมีแรงมีแรงมีพละกำลังมากกว่าเขาก็จะเอาประโยชน์จากความคิดพวกนี้แหละมาสร้างให้ฐานจิตให้ฐานใจของตัวเองยกระดับให้มี เมื่อเมื่อฐานใจที่ยกระดับก็เท่ากับว่าฐานใจที่มันใหญ่ ยกขึ้นสูงเท่าไหร่ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะคะเวลาที่เราปรับฐานใจนะมันต้องผ่านกระบวนการความคิด เพราะฉะนั้นอ่ะ การคิดบวกหรือการคิดดีจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆในระหว่างที่เราฝึกจิตเริ่มต้น เพราะว่า เราถูกเลี้ยงดูมาจากที่เราเกิดกว่าจะโตขึ้นมา เราถูกเลี้ยงดูด้วยความคิดของคนที่เลี้ยงเรา แต่คนที่เลี้ยงเราอ่ะ ก็โดน เลี้ยงดูมาจากความคิดจากบรรพบุรุษอีกทีหนึ่งอ่ะ สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก มันไม่แปลกเลยที่เราอ่ะ จะ ไป ตกอยู่กับความคิดของคนอื่นใช้ชีวิตภายใต้ความคิดของคนอื่นคุณเคยไหมอย่างเช่น ต้องเรียนให้เก่งเพื่อจะได้เป็นเจ้าคนนายคนต้องขยันท่องหนังสือ ต้องเรียนให้สูงจะได้เป็นข้าราชการเป็นเจ้าคนนายคน เราถูกปลูกฝังมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเมื่อเราอ่ะเป็นเด็ก ธรรมชาติของเด็กเขาอยากสนุก อยากจะทำอะไรในแบบที่เขาอยากจะทำพอเขาถูกบังคับอะค่ะด้วยเรื่องพวกนี้ เขาก็ ไม่ได้มีความสุขในสิ่งที่เขาทำมันเกิดเป็นสภาวะที่สะสมอยู่ในดวงจิต กว่าเราจะเติบโตมาโอ้โหเราผ่านอะไรมาบ้างทำอะไรไม่ถูกใจผู้เลี้ยงทำอะไรไม่ถูกใจผู้ปกครองหรือคนอื่นที่อยู่ตรงหน้าเราที่เขาบอกว่าเขาหวังดีกับเราอ่ะ เขาก็ พ่นวาจาน้ำเสียงกิริยาที่ ไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีอะ ให้เรา เราก็รู้สึกเสียใจเราผ่านเรื่องราวพวกนี้ค่ะมานักต่อนักอะแล้วเราก็ปลูกฝังจนจิตมันคุ้นชินกับอารมณ์พวกนี้ มันไม่แปลกเลยที่วันนี้การที่เราจะมาเปลี่ยนแปลงพลังงานอะ มันจะเกิดการสับสนโดนอาตบซ้ายแล้วตบขวาอีกบางคนน่วมเลยนะ ยอมพ่ายแพ้ไปคือแบบว่าอ้าวกูไม่ฝึกต่อแล้วกูไม่เชื่อแล้วมันถูกบีบคั้นเกินไปก็กลับไปในวงจรเดิมๆกลับไปในที่ที่เดิมแต่มันไม่พ้นสุดท้ายแล้วคนทุกคนอยากมีความสุข ก็กลับมา กลับมาเพื่อที่อยากจะพัฒนาตัวเองมีกำลังไงพอใจมีกำลังก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีก แล้วก็ไปไม่รอดอีกก็อยู่แบบนี้เป็นวัฏจักร เป็นวงล้อที่วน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 เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะไม่มีที่สิ้นสุด จนวันหนึ่งอ่ะ หากมีใครสักคนที่ตัดสินใจ ที่จะประสบผลสำเร็จแล้วเดินต่อไปแบบไม่หยุด ต่อให้จะเจอสภาวะบีบคั้นอะไรก็ช่างฉันจะสู้ฉันจะสู้ไม่ถอยจะเดินไม่ถอย เขาคนนั้นจะเป็นคนประสบผลสำเร็จค่ะเพราะเกิดจากการเปลี่ยนถ่ายพลังงานแต่การเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะคะมันจะมีดีเทลเล็กๆอยู่อย่างเช่นความคิดความคิดบวกความสุขในระหว่างทาง แล้วก็เป้าหมายในชีวิต มีเป้าหมายแล้วแรงขับเคลื่อนก็สำคัญแรงขับเคลื่อนสำคัญก็ต้องมามีสติในการใช้คำสอนตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอะ เข้าใจเข้าใจทุกสรรพสิ่งเข้าใจทุกความเป็นไป ยอมรับยอมจำนน ไม่ไปยึดติด รู้ว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงรู้ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นได้จาก กระบวนการความคิดวันนี้เราคิดดีเราทำดีสิ่งดีๆเกิด วันนี้เราคิดไม่ดีทำไม่ดีสิ่งไม่ดีก็เกิดเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้กำหนดชีวิต ความคิด เรา พลังงานในตัวเรา มัน เป็นดีเทลเล็กๆที่ผสมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ถูกสะท้อนออกมา ผ่าน เนี่ยแหละค่ะเอ่อไอ อะไรเนี่ย สิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยค่ะสิ่งแวดล้อมที่เราต้องเจอ อืม บางคน ร่ำรวยขึ้นบางคนเป็นหนี้นะคะแล้วแต่ว่า จิตของเราเป็นแบบไหน ภายนอกก็กำลังบอกสิ่งที่เป็นอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นความจริงมันเกิดมาจากอะไร ความจริงมันเกิดมาจากภายในแล้วภายนอกก็สะท้อน ถ้าคุณบอกว่าภายนอกมันเป็นเรื่องจริงโลกจริงๆ มันต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันต้องคงที่ อันนี้คือความจริง แต่เนี่ยคือสิ่งที่มันแปรผันอยู่ตลอดเวลา บีก็เลยไม่อยากจะให้ทุกคนมองภาพตรงหน้าที่ทุกคนมองว่ามันแร้นแค้นอะ มันเป็นความจริงของชีวิตคุณ อยากจะให้วันนี้เป็นการสร้าง เออ มองว่าวันนี้คือการสร้าง อยากได้อะไรในอีกสามปีข้างหน้า อีกห้าปีข้างหน้า วันนี้คุณสร้างอะไร คุณสร้างอะไรไว้ ถ้าวันนี้สร้างแต่ความทุกข์ สร้างแต่ข้อคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ไปดึงสภาวะภายนอกเข้ามา ให้ ให้ ให้มันส่งเสริมความคิดของคุณมันเป็นจริง อีกสามปีข้างหน้า คุณก็เป็นเหมือนวันนี้ที่คุณคิดอะค่ะ เพราะฉะนั้นอยากดีหรืออยากไม่ดีชีวิตคุณคุณเลือกเองค่ะ